มาแล้วครับ ผงหมักไก่ทอดเทวดา Chicken Man ไก่ทอดเทวดา แต่ราคาโลกมนุษย์แซ่บที่สุดในสามโลก ในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันที่ฝืดเคือง หลายคนอาจเคยเป็นผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารมาก่อน แต่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่มากมาย จนต้องปิดกิจการในที่สุด เพราะคนเราต้องกินต้องบริโภค ร้านค้า ร้านอาหารจึงมีความสำคัญเป็นปัจจัยสี่ วันนี้เราขอแนะนำผงหมักไก่ทอดเทวดา Chicken Man ไก่ทอดเทวดา แต่ราคาโลกมนุษย์ ที่พิสูจน์แล้วว่าอร่อยจริง เรามีแฟรนไชส์หลายสาขาในหลายภูมิภาคทั่วประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมแบ่งปันสูตรเคล็ดลับความอร่อยในอาเซียน ในราคาแค่หลักร้อย แต่คุณสามารถสร้างกำไรได้หลักหมื่น ท่านไม่ต้องลองผิดลองถูกกับการลงทุนเป็นหมื่น เพียงแค่ สามร้อยสี่สิบ บาท มาฝึกทำกินกันเองที่บ้านให้ชำนาญ และยังมีกิจกรรมทำกันในครอบครัวอีกด้วย เมื่อชำนาญแล้วเก่งแล้วค่อยหาพื้นที่และทำเลลงทุนต่อไปครับ เรามีผงข้าวยำไก่แซ่บซีด ผงวิงแซ่บเผ็ดร้อน และผงหมักไก่สุดอร่อย เพียงแค่ฉีกซอง ความอร่อยและรสชาติที่เลิศรสก็จะตามคุณไปทุกที่ พิสูจน์แล้วกับยอดขายทำกำไรในหลายสาขาทั่วไทย และร้านแฟรนไชส์ในประเทศเพื่อนบ้าน เพียงคุณมีทำเลหน้าบ้าน หรือจะขายออนไลน์ส่งในพื้นที่ก็รับรองความอร่อย หากสนใจแล้วเราก็ติดต่อที่คุณเล็กกิติเลิศมงคลภักดี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สอง หก เก้า สาม หรือ Facebook Fanpage Chicken Man สามารถที่จะสั่งสินค้าได้ สอง วิธีการครับ วิธีที่ หนึ่ง คือการโอนเงินก่อน สำหรับวิธีนี้จะมีราคาพิเศษแค่ สามร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น และรอรับผงไก่ทอดเทวดาที่บ้านได้เลย ส่วนวิธีที่ สอง คือการเก็บเงินปลายทาง สำหรับช่องทางนี้จะมีราคารวมอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ สะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะรับบริการได้เลยครับ และที่สำคัญ ฟรีค่าบริการแฟรนไชส์มีเพียงแค่ค่าใช้จ่ายเฉพาะอุปกรณ์ตามความเหมาะสม และเราพร้อมที่จะสอนคุณหมักไก่ในสูตรของเรา Chicken Man ผ่านหน้า Facebook Fanpage ออนไลน์สำหรับผงหมักไก่หนึ่งซอง สามารถหมักไก่ได้ สิบ กิโลกรัมครับ คุ้มค่า ราคาเหมาะสมขนาดนี้ ต้องผงหมักไก่ทอดเทวดา Chicken Man เท่านั้นละครับ ถ้าพร้อมแล้วโทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สอง หก เก้า สาม และ Facebook Fanpage Chicken Man Chicken Man ไก่ทอดเทวดา แต่ราคาโลกมนุษย์